สวัสดีครับพบกับอาจารย์พัฒน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อาทิตย์นี้นะครับเป็นอาทิตย์ที่ มีข่าวที่ยอดเยี่ยมนะครับ ก็คือ อได้ ผลการทดลองนะครับของวัคซีนนะครับในเฟสสามนะครับในเฟสสาม ฟึบนะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือมีอยู่หกตัวเนาะตอนนี้ก็มี สองตัวประกาศนะครับก็คือเอ่อ ของไฟเซอร์ที่ร่วมกับไบ ไบโอเอ็นเทคนะครับก็ report result มาว่า ผลการทดลองเนี่ยนะครับเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็ สร้างภูมิคุ้มกันนะครับได้ถึงประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าจริงๆนะครับก็ เท่าที่อ่านนะครับก็คือไม่ใช่ว่า มีวัคซีนแล้วไม่เป็นเลยนะครับ ก็คือเป็นเหมือนปกติแหละนะครับ แต่เราก็มีภูมิคุ้มกันนะครับ มันก็จะไปไวหายไวประมาณนี้ ถ้าตามข่าวก็คือ ต้องเรียกว่า โดนไปนะครับ ปีนี้นะครับก็น่าจะ ห้าสิบ ล้านโดสนะครับ แล้วก็ปีหน้าก็เป็นพันล้านเลยทีเดียวนะครับ เพราะนั้น ตามไทม์ไลน์ก็คือ กว่าวัคซีนจะมาจริงๆเนี่ยนะครับ เอาจริงๆก็คือ ได้ฉีดกันทั้งโลกเนี่ยนะครับ ก็น่าจะ กลางปีหน้าหรือไม่ก็ยาวไปปลายปีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ แต่ว่าวันนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ ตลาด ตลาดเขาเริ่ม take action ไปแล้วนะครับ ก็คือ นี่แหละเรื่องวัคซีนจบแล้วนะครับ ก็คือ ไปเล่นกันปีหน้าเลยนะครับ เป็นเล่นธีมปีหน้าไปเลยว่าเอ้ยนี่แหละ เดี๋ยวมันก็จะเริ่มเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ โอเค ซึ่งถ้ารวมจากสัญญาณ หลายๆอย่างนะครับ ทั้งตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศมา เราก็จะเห็นภาพเนาะว่า เศรษฐกิจเนี่ยมันก็ ก็ดูดีนะครับ ก็คือ มันอาจจะไม่ได้ฟื้นแบบเร็วอะไรมากมายนะ เพราะว่ามีโควิดด้วยอะไรด้วย คนก็ล็อกดาวน์กันนะครับ โอเค มันก็เราอาจจะไม่ได้เห็นภาพของการฟื้นนะที่รวดเร็วนะครับ หลายคนอย่างแบงก์ชาติเนี่ยก็ออกมาว่าจะฟื้นปี หกห้า กันเลยทีเดียวนะครับ โอเค แล้วก็ที่น่าสนใจอีก เมื่อวานนะครับ คือตัวนี้ เป็น เรื่องของโจไบเดนนะครับ ก็ชนะคะแนนทรัมป์มาได้นะครับ ก็ถือว่า ยอดเยี่ยมนะครับ ก็เขาก็เลยมองว่านะครับ เดี๋ยว จริงๆก็คือน่าจะฟัดกับจีนเหมือนเดิมแหละนะครับ น่าจะฟัดกับจีนเหมือนเดิม แต่ว่า ความ ร้อนแรงนะครับ เรื่องของความมั่นคงของนโยบายนะครับ ก็น่าจะ ไปในทิศทางที่ไม่ได้เปลี่ยนรายวันมากสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ คนก็เลยคาดการณ์กันว่า อืม มันน่าจะเป็นมิตรกับพวก emerging market มากขึ้นนะครับ อ่ะก็ ก็เข้าไปที่พิมพ์ Google ก็ได้ครับ BlackRock แล้วก็ BlackRock นะครับ แล้วก็ weekly commentary นะครับ มันก็จะเข้าหน้านี้เลย ฟึบ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับคืออะไรนะครับ คนเริ่มที่จะ เริ่มย้ายย้ายสินทรัพย์ในการเทรดนะครับ เมื่อวานเนี่ยเราเห็นตัวทองเนาะมัน มันลงมาเลยฮะนะครับ Gold Future นะครับ Gold Future ตึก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  อ่ะพิมพ์คำว่า Gold Price ก็ได้นะครับ นี่ครับ หลังจากที่มีพอมีข่าวว่าเอ้ยเนี่ยวัคซีนจะมาแล้วนะฮะ ราคาทองก็ทิ้งดิ่งกันลงมาเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ ตัวพันธบัตรนะครับ ก็เริ่มมีการเทขาย แล้วเงินก็ ไหลเข้าไปที่หุ้นเนาะนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะเห็นภาพแล้วนะครับว่ามันเกิดการย้าย asset นะครับ แล้วมันไปที่ไหนนะครับ ตรงนี้ก็จะมี บอก วิวไว้เหมือนกันนะครับ หุ้นแต่ว่าของ BlackRock นี่เขายัง ชอบเรื่องของตัว เครดิตมากกว่าเนาะนะครับ แต่เดี๋ยวสักพักก็คง คงมาหุ้นแหละนะครับ พอแยกเข้ามาที่ตัวหุ้นนะครับ อเมริกาบอกก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะ เขาก็เลยไป ไป weight น้ำหนักนะครับ ในทาง emerging market มากขึ้นนะครับ เพราะว่า นโยบายคนใหม่น่าจะเอ่อน่าน่าจะค่อนข้างดูดีนะครับ ในฝั่งเอเชีย นะครับ ก็ค่อนข้าง มานะครับ โอเค จะเป็นเอเชีย x Japan เนาะนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นภาพแหละว่า เงินมันก็ไหลเข้ามาทางเนี้ยนะครับ อ่า แล้วก็ กลยุทธ์ไหนที่น่าสนใจนะครับ เอ่อ ก็พอเศรษฐกิจนะครับ เริ่มฟื้นเนาะนะครับ เศรษฐกิจเริ่มฟื้น กลยุทธ์ประเภท Momentum Value อาจจะยังไม่มานักนะครับ เขาก็ เริ่มไปมองไซส์นะครับ weight size คือพวกหุ้นใหญ่นะฮะ หุ้นใหญ่ก็น่าจะน่าจะโอเคนะครับ แล้วก็ ไอ้พวก หุ้น ที่ที่พื้นฐานดีนะครับ โอเค อ่า ตึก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 โอเค อันนี้เขาบอกว่าถ้าเป็นไซส์เนี่ยนะครับ เขาบอกว่าจะเป็นหุ้นเล็กถึงกลางอ่านะครับ เพราะว่า เดี๋ยวพอเศรษฐกิจมันเริ่มฟื้นนะครับไอ้พวกตัวเล็กๆตัวน้อยเนี่ยมันก็จะเหมือนปลากระดีได้น้ำนะครับชีวิตก็จะดีขึ้นไปด้วยนะครับ ทีนี้เรามา สิ่งที่น่าสนใจนะครับพอวันนี้มันเปลี่ยนวิวขึ้นมานะครับเราเห็นภาพของการ take action ที่น่าสนใจนะครับก็คือ เขาจะเริ่มทิ้งฮะ ทิ้งหุ้นที่ขึ้นมาแล้วพอสมควรนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์จากการล็อกดาวน์เช่นเดลต้านะฮะ คือ กราฟกำลังสวยๆเลยนะนะครับ ทิ้งมาซะอย่างนั้น <laughs> นะครับก็คือ มองว่าเอ้ยเดี๋ยวคนไม่ work from home แล้วนะครับคลาวด์ก็น่าจะ ใช้ลดลงหน้านะครับ หรือตัว คนไม่ work from home นะคง กินไอ คาราบาวลดลงเกี่ยวอะไรวะเนี่ย <laughs> นะครับ อ่าแล้วก็หุ้นเล็กๆหลายตัวนะครับหุ้นเล็กๆเอ่อ small cap หลายตัวก็คือ ถูกทิ้งนะครับถูกทิ้งถูกขว้างเพราะว่า มัน มันขึ้นมาแล้วนะครับเงินก็เริ่มเข้าไปหาหุ้นใหญ่นะครับ โอเค ทีนี้ไอเดียนะครับเราก็ ลองหา หุ้น หุ้นใหญ่นะที่ โดนทิ้งลงมานะครับแล้วก็ได้รับผลกระทบจากโควิดเยอะๆนะครับเราก็ลองเปิดตัว สแกนเข้ามาเนาะ นะครับ ตึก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  อ่า total scan นะครับ ไอเดียคือเราต้องการหุ้นที่เป็น value นะครับแล้วก็ หุ้นใหญ่นะฮะหุ้นใหญ่ โอเคจริงๆหุ้นเล็กมันก็มาด้วยแหละนะครับหุ้นเล็กนี่ น่าจะเป็นเรื่องของการ growth ซะมากกว่านะ ฟึบฟึบ เอาเคลียร์ไปให้หมดนะครับ อยู่ที่หมวด fundamental ฮะ price per book นะครับ price per book ก็ ตึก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  เป็น price per book นะครับ มากกว่าศูนย์ แล้วก็ เราอยากได้หุ้นที่มัน quality ดีๆด้วยนะครับ quality ดีๆด้วย ก็ จะเป็นเรื่องของ ตัว อาร์ โอ อี นะครับขอ มากกว่าสิบนะฮะมากกว่าสิบ ปึ๊บ โอเคถูกด้วยดีด้วยนะฮะ โอเค แล้วก็ เรียงตามความถูกมาแล้วกันนะครับ ไปฉันจะเอาเซตร้อยนะ All market นี่เซตร้อยนะครับ อ่ะ กลุ่มไหนนะครับที่มัน ที่มันถูกนะครับ แล้วก็ งบ ยังยังยังพอถูพอไถนะฮะ แล้วก็โดนทิ้งมาเยอะๆนะครับ กลุ่มแบงค์ฮะ กลุ่มแบงค์ เราจะเห็นว่ามันก็ต้องเรียกว่านะครับ มัน โดนทิ้งมาพอสมควร แล้วก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับ ทาง เอส ซี บี นะครับ เค เค พี ถามว่ามันมีมันมีประเด็นอะไรนะครับ คือ เท่าที่ดูงบเนี่ยนะครับ เอ็น พี แอล มาน้อยกว่าที่คิดฮะ อ่า แล้วก็หลายๆแบงก์ยิ่งแบงก์เล็กๆเนี่ยนะครับ เริ่มมีการเคลียร์ เอ็น พี แอล ที่เป็นก้อนๆออกมานะครับ คนก็เลยมองว่า เอ้ย ตรงนี้แหละนะครับ ผ่านจุดต่ำสุดแบงก์ไปแล้วนะ อะไรประมาณนั้นนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นกลุ่มพวกท่องเที่ยวแล้วก็โรงแรมนะครับ ท่องเที่ยวแล้วก็โรงแรม พวกนี้นะครับ ก็คือต้องเรียกว่าจะเป็นหุ้นที่ โดน ผลกระทบนะครับ จากโควิดค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ ลงมาแบบจาก สี่สิบ ลงมา สิบห้า บาทอย่างเงี้ยนะครับ ทำอย่างกับบริษัทจะเจ๊งเอานะครับ โอเค ก็ แต่ถามว่ากำไรนะครับ มาเลยไหมนะครับ คำตอบคือยังฮะ ต้อง คิดดูครับว่ากว่าวัคซีนจะมากว่าอะไรจะมาเนี่ยนะครับ แล้วกลับมาเป็นปกติก็คือปี หกห้า นะครับ ก็ต้องรอนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าทางด้านราคานะครับ ตลาดก็เริ่มมองว่า เฮ้ย ตรงนี้แหละนะครับ น่าจะเป็นผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับ คนก็มา เอ้ย ซื้อกันดีกว่า <laughs> นะครับ ก็เราจะเห็นการ take action เนาะนะครับ ของหุ้นอย่างสนามบินนะครับ ก็ โอ้โห คือต้องเรียกว่า ทำฐานแล้วก็เบรกกรอบขึ้นมาเลยนะครับ อ่า ส่วนสายการบินเนี่ยจะมาช้าหน่อยนะครับ ก็แต่ก็ เห็นว่ามันก็ขึ้นแหละนะครับ แต่ก็อาจจะ ขึ้นไม่ได้แรงมากนะครับ อย่างที่บอกนะครับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ ผลกระทบเยอะฟื้นช้านะครับ ทีนี้พอมีอะไรสะกิดขึ้นมา เอ้ย นี่แหละนะครับ เป็นการจุดเริ่มต้นนะครับ ของการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะครับ ตลาดก็เลย เอ่อ เริ่มกลับเข้ามานะครับ อีกกลุ่มหนึ่งครับ คือกลุ่มที่ ต้องเรียกว่า คนเชื่อว่าได้รับผลกระทบจากโควิดเยอะนะครับ แต่ก็ พองบออกมา กลายเป็นกลุ่มที่สามารถปรับตัวได้นะครับ ก่อนเพื่อน ทั้งเปลี่ยนแปลงมาขายบ้านเดี่ยวนะครับ คอนโดที่มันเหลือๆค้างๆก็ ลดแลกแจกแถมแบบ ขายเอามันนะ <laughs> ครับ คือ เน้นเอาเอาเงินมาหมุนก่อนนะครับ อย่าง Quality House นะครับ อย่างตัว Origin เนี่ย เนี่ยครับก็เราก็เห็นความยอดเยี่ยมเนาะนะครับ ที่เขาลงมาฟึบแล้วก็ตั้งฐานได้นะครับ Land and House นะครับก็ ก็เริ่มกลับมา อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ โดนนะครับ โดนลงมาเยอะๆนะครับ แล้วก็ น่าสนใจนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งครับก็คือ กลุ่มที่เป็น ในอสังหามาและกลุ่มที่เป็นห้างด้วยครับ ห้างแล้วก็ค้าปลีกนะครับ ก็โดนกดมาเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ ซี อาร์ ซี นี่จะเป็นซื้อซื้อขายขายนะครับ ก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับ เพราะมองกันว่าเอ๊ะมันเดี๋ยวมันก็ ปีหน้าหก หกสี่ หกห้านะครับ เดี๋ยวมันก็น่าจะเริ่มกลับมานะครับ แล้วก็ ตัวอย่าง ซี พี เอ็น นะครับ อันเนี้ยนะครับน่าตกใจมากเลยนะครับ เพราะว่า งบเพิ่งออกมามาเมื่อวานนะครับ แล้วก็ คนเช่านะครับก็ยังเช่ากันอยู่นะครับ กำไรกำไรไม่ได้ลดลงมากนะครับ ก็เลย โอ้เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่า รอดนะฮะรอด แล้วถ้าเกิดปีหน้านักท่องเที่ยวเริ่มกลับมาอะไรเนี่ยเราก็จะเห็นการรอดของ ตัวนี้กันต่อไปนะครับ โอเค เมื่อกี้เราพูดถึงท่องเที่ยวโรงแรมสายการบินไปแล้วนะครับ แล้วก็ กลุ่มอย่างห้างนะครับ อย่างค้าปลีกนะครับ ซึ่งซึ่งปีนี้นะครับโดนกดลงมาเยอะเลยนะครับ ก็ ผลประกอบการก็น่าจะค่อยๆทยอยฟื้นนะครับ แล้วก็กลุ่มพวกที่เป็นโรงพยาบาลฮะ คือตอนแรกก็นึกว่าโควิดมาโรงพยาบาลน่าน่าจะกำไรนะครับ เพราะว่า คนน่าจะล้นโรงพยาบาลนะครับ ป่วยกันเยอะ ไม่ใช่ฮะ <laughs> คือคนไม่กล้าเข้าโรงพยาบาลส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือลูกค้าต่างชาติหายนะครับ บี ดี เอ็ม เอส นี่ก็คือกำไรหายไปเหมือนกันนะครับ บี เอช นะครับก็กำไรก็หายไปเหมือนกันนะครับ หายไปเหมือนกัน แต่ว่า ถามว่าวันนี้ทำไมวิ่งกลับมานะครับ พวกโรงพยาบาลใหญ่อย่าง บี เอช อย่าง บี ดี เอ็ม เอส นะครับ เหตุผลก็คือ เดี๋ยวต่างชาติกลับมานะครับกำไรก็มาเองนะครับ ของ บี เอช เนี่ยนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่า เนี่ยปิดประเทศนะครับ ก็ยังมีนัก คนไข้ต่างชาติอยู่ในสัดส่วนที่เออก็ยังสูงอยู่นะครับ ในคำอธิบายเนาะเขาก็บอกว่า เออก็ยังเป็น คนที่ ลูกค้าต่างชาติแหละที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ อะไรประมาณนี้ครับกลุ่มที่กำไรไม่ค่อยมาตามนัดเท่าไหร่ก็คือพวก กลุ่มสื่อสารนะครับ ก็ตอนแรกคนก็นึกกันเนาะนะครับว่า work from home น่าจะใช้เน็ตใช้อะไรมากขึ้นนะครับ <laughs> แต่กำไรไม่มาเลยนะครับ แถมแบบแข่งกันเยอะแยะมากมายอีกนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นสนามบินเนาะนะครับ โอเค ก็น่าจะน่าจะพอได้ไอเดียนะครับ เราก็จะกรองหุ้นที่ดีนะครับ ดีก็คือ พี อี ตั้งแต่สัก สิบ อัพขึ้นไปนะครับ แล้วก็ถูกนะครับ ก็คือ Price per book ก็คือน้อยๆกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เราก็จะเห็นกลุ่มแบงค์นะครับ เดี๋ยวโควิดจบมันก็มาของมันเองนะครับ พร้อมกับเศรษฐกิจที่เริ่มฟื้นนะครับ กลุ่มอสังหาที่มีความสามารถในการปรับตัวได้อย่างผมชื่นชมว่ายอดเยี่ยมนะครับ เพราะถ้าเป็น สี่สิบ ก็คือเละกันทั้งระบบนะครับ แล้วก็กลุ่มที่ได้กระทบจากโควิดตรงๆเลยนะครับ ก็คือพวกท่องเที่ยวโรงแรมนะครับค้าปลีกบางส่วนนะครับ แล้วก็ตึกตึกสายการบินนะครับ ก็ sentiment ต่อจากนี้นะครับ ก็คือปีหน้านะครับ ชีวิตก็น่าจะเริ่มดีขึ้นนะครับ และกลุ่มที่ได้รับผลกระทบแบบนึกไม่ถึงนะครับ อย่างโรงพยาบาลนะครับ ที่ลูกค้าต่างชาติเข้าไม่ได้ ก็น่าจะเริ่มกลับมาพร้อมกับเรื่องของท่องเที่ยวนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีนี้มาดูคำแนะนำของโบรกกันบ้างเนาะนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับนี่ก็ก็ตรงกันแหละนะครับ เออลืมไปมีพวกพลังงานปิโตรเคมีด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเศรษฐกิจฟื้นนะครับไอ้พวกนี้มันก็จะก็จะมานะครับ โอเค ส่วนที่ underperform นะครับ อย่างยางนะครับ คนก็ทำถุงมือยางลดลงนะครับทำถุงมือยางลดลงก็น้ำยางก็ขายลดแถมไปโดนเรื่องของอ่าขึ้นภาษีล้อรถอีกนะครับ ก็ซวยกันไปนะครับ แล้วก็คน work from home ลดลงนะครับ เขามองว่า เอ๊ะ มันคลาวด์จะใช้ลดลงหรือเปล่านะครับ เดลต้าจะขายของได้ไหมนะครับ จริงๆส่วนที่เป็นคลาวด์มันสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่พวกยาอาหารเสริมก็อาจจะขายได้ลดลงเนาะนะครับ อันนี้เป็นบทวิเคราะห์นะครับ บทวิเคราะห์ของ เค ที บี เอส ที นะครับ เค ที บี เอส ที โอเค ก็ไลฟ์นี้นะครับ ก็เป็นไลฟ์ที่ค่อนข้างสนใจ คือต้องเรียกว่า เป็นจุดเปลี่ยนนะครับ ก็ถือว่าเป็นบันทึกเหตุการณ์ที่ ที่น่าสนใจนะครับ ว่าเออจากที่แบบโอ้มีความกังวลเรื่องโรคระบาดนู่นนี่นั่นนะครับ ก็วันนี้เริ่มมีความหวังแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ พอเริ่มมีความหวังนะครับ นักลงทุนก็เริ่ม มีความรู้สึกอยากกลับเข้ามาซื้อหุ้นนะครับ ก็หวังว่าเซ็ตนะครับ ก็น่าจะไปต่อได้ด้วยดีนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้าครับผม สวัสดีครับ